ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่นะครับ 80 บาท บุฟเฟ่ทั้งเส้นบุฟเฟ่ทั้งลูกชิ้นเนาะ มีให้เลือกหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำใส ต้มยำเย็นตาโฟเย็นตาโฟต้มยำ เป็นอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจนะครับก็เลย แวะมาเก็บคลิปไปฝากกัน
ไม่เฟ่นะลูก ไม่บุฟเฟ่นะ
นี่นะครับ
เอาบุฟเฟ่ต์เหรอ บุฟเฟ่ต์80ถ้ากินเก่งก็เอา80
ตลอดเส้นเติมได้ตลอด
จะลองเอาไปชิมแต่ละแบบนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาชิมให้ดู เส้นไม่อั้น แล้วก็ลูกชิ้นไม่อั้นนะครับ เราสั่งมาก็ อย่างเย็นตาโฟจะมาเป็นแบบนี้เนาะ เราสั่งมาเขาจะทำให้เป็นแบบนี้เนาะเสร็จแล้วเราก็ไปตักลูกชิ้นเองนะครับแล้วก็เส้นเนี่ยสามารถเพิ่มได้ไม่อั้น นี่ของผมใส่ลงไปแบบนี้เลย ลองชิ้น ลูกชิ้นดี บรรยากาศภายในร้านนะครับ นี่นะ จะทานอะไร มาหยิบได้เลยนะครับลูกชิ้น
80ครับ คุณที่ทานก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยจ่าย
เป็นอีกหนึ่งร้านที่ คุ้มค่านะครับ80 บาท บุฟเฟ่ทั้งเส้นบุฟเฟ่ทั้งลูกชิ้น แล้วก็เลือกน้ำได้หลากหลายเลยเนาะ มีน้ำอะไรบ้างนะครับ
มีน้ำใสต้มยำเย็นตาโฟเย็นตาโฟต้มยำครับ
โอ้โหครบเครื่อง แล้วชามแรก ทานเป็นน้ำอะไรชามสองเปลี่ยนน้ำได้นะ
เปลี่ยนได้ครับ
นี่นะครับ
จะน้ำจะแห้งบอกได้เลยครับ ต้มยำเราปรุงชามต่อชามครับ
โอ้โหนี่นะครับ สุดยอด